สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ใครอยู่ในนั้นน่ะ ใครอยู่ในนั้นน่ะ <laughs> เอาคนเหรอในนั้นน่ะ มีคนเหรอ อ้าว <laughs> เข้าไปทำไมอ่ะ เข้าไปทำไมอ่ะ อ๋อ จะส่งเคอรี่เหรอ จะส่งพัสดุเหรอ <laughs> น้องก็ชอบใจนะพี่เข้าไปอยู่ในกล่อง <laughs> ออกมา บอกออกมา บอกพี่คุณออกมา พี่เจ้าคุณออกมาอย่างนี้ เก็บแพ็คเลยถ้างั้นนะแพ็ค ส่งเคอรี่เลย บอกเคอรี่มารับด่วน นี่มาแล้วเคอรี่มารับแล้ว เอาส่งไปเลยเคอรี่มารับแล้ว เคอรี่มารับพี่คุณแล้ว <laughs> อันนี้กลัวรีบออกมาเลย <laughs> นี่กลัวรีบออกเลย เอาเอามาอีก เอามาเพิ่มอีก <laughs> น้องมุกตาจะส่งพี่ ส่งพี่เจ้าคุณไปไหน <laughs> จะส่งพี่เจ้าคุณไปไหน <laughs> ไม่มีที่จะอยู่แล้วหรือไงนั่นน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โทรศัพท์โทรศัพท์ นี่นะคะกำลังจะแพ็คนะคะกำลังจะแพ็คพี่เจ้าคุณ <laughs> จะส่งเคอรี่ไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เปิด
แม่จำลองสวยมากนะคะ ไปแล้วดอก ดอกไม้สีเหลืองปักหัวด้วย วันนี้มีลำนะ เขาไปเอาอะไรกันนะ เขาแจกอะไรไอเดีย
ผลไม้ที่ว่า
อ๋อ เฮ้ยแม่ผู้ใหญ่มาแจกข้าว นะคะ เว้ย <laughs> มันเปื้อนหมดแล้วเสื้อผ้านะลุกขึ้นมาเร็วๆมาเล่นกับน้องนั่นนะ อุ้ยอะไร อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> ไม่ยัง
ต้มกองปั่น
บอกเขาแจกบ่
เอาให้เป็นคนไปเตรียมไหม
เอาจากขอบคุณค่ะ
อืมเดี๋ยว
ค่ะ
ทำ
ข้าวเหนียว ขอบคุณพี่ไทยบ้านนอกนะคะเอาต้ม ไก่มาให้นะคะ อ่า เรา เอามาให้เอามาแล้วก็ตัวเองก็กลับไปเดินไปเอาใหม่นะคะ
ไป
เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป
โย
โย ออกมาออกมา
ไป
ออกมาออกมาขึ้นไปขี่เลยขึ้นไปขี่พี่เลย ไม่ไม่ยอมออกเอายัดเข้าไปยัดเข้าไปเอายัดเข้าไปในรัง <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
หุยอะไรวะหุยหุย หุยหุยหุย หุยหุยหุย
ได้เลย
เออออกมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาแกงมาเก็บนะคะต้มไก่มาเก็บนะคะ
คุณโอมาหนังเลยพวกคุณเลย
น้องเล่นกับน้องนะ อ่ะน้องก็จะเข้าไปเหรอ <laughs> เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
พี่เผลอ จะอยู่ผีบ่หรือว่าทำงาน
เนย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 
ไปออกขนมนะ มาละที่เฮอนี่อันนี้
กินไหมขนมนะ ดินน้ำอายมัน มา
อ่ะเอาเฮอจังน้อยนี่
ขอบคุณค่ะ นะคะช่างดำนะคะมาแวะนะคะเอาขนมให้เด็กน้อยก็ไม่ว่าแต่เด็กน้อยแล้วผู้ใหญ่ก็จะกิน <laughs>
ไม่กิน
ผู้ใหญ่ก็จะกินเหมือนกันนะคะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย ว้า
ไปกันเลย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอืม ลุงยื่นมาแล้ว
ดังไปถึงโน้นเลยนะ มามาฟัดก่อน ไหนลูกฟัดก่อนเร็ว ไหนฟัดก่อน ไหนฟัดก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน ไหน
<laughs> โดนฟัดไปแล้วนะคะโดนฟัดไปแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย <laughs> เนี่ยคนมาดูแล้วใครเสียงดังวะใครเสียงดังวะ
ใส่ละปากแผล
ไปพูดไปลำปะโซ่หนูน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเลย
เฮ้ย
ออกมาเรียกพี่ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา
นี่คือเด็กในรังนะคะ
ออกมา อ้าวรถเคอรี่มาแล้วเอาขึ้นรถเลย รถเคอรี่มาแล้วเอาขึ้นรถเลย ส่งไปกรุงเทพเลย <laughs> หุย <laughs> พี่เจ้าคุณนะคะโดนน้องกวนเนาะกำลังเล่นเกมอยู่กับน้องไอเดียนะ <laughs> เล่นแข่งกัน น้องก็กวนนะคะแล้วเข้าไปอยู่ในกล่องเลยนะคะ เฮ้ย
อะไรอีก
<laughs> เล่นกับน้องหน่อย อ้าว <laughs> เข้าไปในกล่องอีกคนนึงแล้ว <laughs> ไม่เอานะถังขยะ ถังขยะมันเหม็นสกปรก เอาแล้ว เอาไปทิ้งขยะเลยทีนี้นะ <laughs> เอามากันเล่นกล่องนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ให้ดูความน่ารักนะคะพี่กับน้องเนาะพี่ก็โตแล้วนะไปเป็นหนุ่มแล้วก็ไม่อยากให้น้องกวน ไปแอบอยู่ในลังกระดาษนะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อะไรอยู่ใน